เอ้ายีน
พี่หุย
หาตั้งนานเนี่ย
นั่งก่อนนั่งก่อน
มันมีอะไรใน SCGP นี้ด้วยเหรอเนี่ย
มีสิคะพี่หุยวันนี้เราอยู่กันที่ Inspired Solutions Studio กลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์โรงงานนวนครค่ะ
นี่พี่คิดว่ายีนชวนพี่มาที่บ้านนะเนี่ย
พักก่อนค่ะพี่หุยนี่เป็นเพียงมุมมุมหนึ่งของ Inspired Solutions Studio ของเราเท่านั้นนะคะ นอกจากมุมนี้แล้วเขาก็ยังมีมุมอื่นที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ
ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทักทายท่านผู้ชมกันก่อนดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการ A Live มีอะไรใน SCGP ครับผมหุยธนฤทธิ์ตันติสรันรัตน์ครับ
ยีนนิยดายิ่งยงค่ะ วันนี้ยีนและพี่หุยนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปซอกแซกคาบข่าวติดตามเรื่องราวดีๆในรั้ว SCGP ค่ะ
ว่าแต่วันนี้เนี่ยชวนพี่มาทำอะไรที่นี่นะครับ
วันนี้นะคะ ยีนจะชวนพี่หุยและคุณผู้ชมนะคะ มาส่องสินค้าไลฟ์สไตล์ของดูซี่ค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจัดแสดงไว้หลากหลายมากๆนะคะ อย่างโซฟาที่ยีนนั่งอยู่ก็ใช่นะคะ
เอ๊ะอันนี้ทำจากกระดาษเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่หุยตัวนี้ทำจากกระดาษเรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานนะคะ ดีไซน์สวยงามน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็ใช่นะคะ เป็นชั้นวางของค่ะพี่หุยทำจากกระดาษเหมือนกันค่ะ
อืมแต่พี่ชอบอันนี้ครับ ที่วางสเก็ตบอร์ด cool ๆเหมาะกับคน cool ๆแบบพี่มาก
ถามจริงๆนะเนี่ย
ๆและยังมีนี่อีกตัวที่เป็นชั้นวางกีตาร์ครับนั่นก็เจ๋งเหมือนกัน
เรียกได้ว่าดูซี่นะคะเขาออกแบบสินค้ามาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆค่ะพี่หุย อย่างทาสแมวนะคะเขาก็มีบ้านแมวหลากหลายคอลเลกชันเรียกได้ว่าตามกันไม่ทันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ฝนเล็บแมวนะคะ หรือว่าตัวนี้ค่ะโต๊ะหน้าน้องแมวนี่ก็ใช่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วอยากจะเป็นน้องแมวเองซะเลยนะครับเนี่ย
แบบนี้น่าจะเป็นเสือมากกว่านะคะเนี่ย
แหมน้องยีนก็นอกจากสินค้าเอาใจคนรักสัตว์แล้วเนี่ยนะครับใครที่ชอบสะสมในส่วนของ figure นะครับหรือว่าโมเดลต่างๆเนี่ยเขาก็มีสินค้าสำหรับพวกคุณด้วยนะครับ อย่างนี้ไงครับ figure photo backdrop ฉากถ่ายรูปสำหรับตัวโมเดลนะครับ
เข้าใจมากๆเลยค่ะพี่หุยอย่างคนที่สะสม figure เนาะเขาก็อยากมีมุมเก๋ๆไว้ถ่ายรูปกับ figure ที่เขาสะสมนะคะ
ใช่แล้วครับมีหลากหลายฉากด้วยนะตามเทศกาลเนี่ยก็มีเนาะพูดถึงเทศกาลต่างๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีออกมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์เนาะวันแม่สงกรานต์อย่างล่าสุดเนี่ยวันฮาโลวีนก็มีด้วย
หืมจริงดิ
จริงนี่ไงโคมไฟนะครับ Halloween Spooky House นะครับหลอนน้อยๆแต่ว่าแบบน่ารักมาก
น่ารักจริงๆด้วยอ่ะ เรียกได้ว่าดูเพลินมากๆเลยนะคะ หลากหลายคอลเลกชันมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ทั้งคนที่ชอบตกแต่งบ้านนะครับ แล้วก็ชอบเล่นดนตรีไถสเก็ตบอร์ด หรือว่าเลี้ยงแมวสะสม figure เนี่ย เรียกได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับน้องยีน
ใช่แล้วค่ะ จะว่าไปนะคะ ก็ต้องขอปรบมือดังๆให้กับเหล่านักออกแบบของ SCGP นะคะ ที่เขาดีไซน์สินค้าออกมาได้น่ารัก แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากๆเลยค่ะ
จริงครับ แต่ว่าในเรื่องของสินค้านะครับ ที่เป็นเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เป็นสินค้าหลักของบริษัท SCGP ของเรานะครับ ก็ยังคงเป็นดีกรีของความเป็นแชมป์อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อย่างล่าสุดครับน้องยีนได้ส่งทีมนักออกแบบออกไป แล้วก็ไปคว้ารางวัลมาได้ถึง สาม รางวัล ทั้งในระดับประเทศและระดับเอเชียกันเลย
ใช่แล้วค่ะพี่ฮุยโดยได้รับรางวัล Asia Star นะคะ สาม ผลงานและรางวัลไทยสตาร์อีก เก้า ผลงานด้วยกันค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ นี่ยังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะครับ เราได้รางวัลดีมาร์กลับมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรางวัลของสินค้าไทยที่ออกแบบดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งสินค้าที่ได้รับรางวัลนี้กลับมาคือ ถังคู่ดิน by SCGP นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมนะครับ ถังหมักปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหารอีกด้วยครับ แน่เป็นไงล่ะ เห็นศักยภาพของนักออกแบบ SCGP ของเราหรือยัง
สุดยอดมากเลยนะคะพี่คุยทั้งรางวัลด้านการออกแบบนะคะ แล้วก็สินค้าไลฟ์สไตล์ที่เราเอามาให้ดูกันในวันนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นว่า SCGP เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์การใช้งานผู้บริโภคในทุกมิตินะคะ และยังเป็น solution ที่ดีให้กับลูกค้าและผู้บริโภคอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
จังหวะนี้นะครับ เอฟเฟกต์ตบมือยิ่งใหญ่ต้องมาแล้วนะครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากครับผม
พูดถึงรางวัลนะคะ ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยค่ะ โดย SCGP นะคะ เราคว้ารางวัล SET Award ต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วค่ะ โดยในปีนี้นะคะ เราคว้ามาถึง สอง รางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลแรกนะคะ รางวัล Business Excellence นะคะ ประเภท Best Innovative Company Award จากนวัตกรรมเส้นใยนาโนเซลลูโลสค่ะ ที่ช่วยให้กระดาษแข็งแรงนะคะ เพิ่มมูลค่าการใช้เส้นใยจากพืชนะคะ แล้วก็ยังตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ด้านการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับและอีกหนึ่งรางวัลนะครับ เป็นรางวัล Sustainability Excellence นะครับ ประเภท Best Sustainability Award จากการดำเนินธุรกิจตามแนวการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ด้วยการลงทุนทางด้าน Green Technology เพื่อผลิตบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ และการหมุนเวียนกระดาษใช้แล้วมารีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ จะเห็นได้ว่า สอง รางวัลนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นว่า SCGP เรานะคะ มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อส่งมอบคุณค่าให้ผู้บริโภคค่ะ และดำเนินธุรกิจตามแนวทาง อี เอส จี โฟร์ พลัส นะคะ เพื่อโลกที่ยั่งยืนจนเป็นที่ยอมรับให้กับนักลงทุนไทยเป็นอย่างดีเลยค่ะ
นอกจากสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนของชาว SCGP แล้วนะครับ เรายังสร้างความมั่นใจให้กับคนรุ่นใหม่วัยรุ่น Gen Z แบบพี่ด้วย
เดี๋ยวครูเดี๋ยววัยรุ่นเดี๋ยวนี้นี่ไม่ลดละกันเลยนะคะ
นิดนึงครับน้องยีนขอเป็นเด็กหน่อยแล้วกันละครับ เพราะว่าข่าวนี้เป็นกิจกรรมที่ SCGP นะครับจัดขึ้นสำหรับเด็ก Gen Z ทั้งหลายเลยนะครับ กับโครงการ SCGP Packaging Speak Out สองพันยี่สิบสอง นะครับ โครงการประกวดออกแบบบรรจุภัณฑ์ส่งเสียงเปลี่ยนโลกนะครับ ซึ่งจัดคู่กันเลยทั้งที่ไทยและประเทศเวียดนามครับผม
ปีนี้นะคะมาในธีม Rethink for Better Normal กับไอเดีย Packaging ใหม่ๆนะคะ ที่จะช่วยเปลี่ยนโลกให้ยั่งยืน ทั้งในรูปแบบของ Upcycle และ Easy to Recycle ค่ะ ต้องบอกพี่ฮุยอย่างนี้นะคะ ว่ายินแอบเห็นผลงานน้องๆ รอบ final แล้วจะบอกว่าเจ๋งมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ หลาย ๆ ไอเดียนี่พี่แทบนึกไม่ออกเลยนะครับว่า packaging ของเราเนี่ยจะสามารถเอาไป upcycle แปลงร่างไปใช้อย่างอื่นต่อได้ด้วยนะครับ ไปครับ เราไปดูโฉมหน้าของผู้ที่ได้รางวัลทั้งการแข่งขันทั้งในประเทศ แล้วก็ทั้งประเทศเวียดนามกันครับ
ก็ต้องขอชื่นชมน้องๆที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะคะ รวมถึงน้องๆทุกคนที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในปีนี้ด้วยค่ะ
ติดตามกิจกรรมดีๆสำหรับคนรุ่นใหม่ไปกับโครงการ SCGP Packaging Speak Out สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ
ก่อนจากกันใน อี พี นี้นะคะ ก็ขอฝากร้านนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ A Lot Volume ยี่สิบแปด ออกแล้วนะคะ อ่านกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้อ่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยโดยในเล่มนี้นะคะ มาในธีม Sustainability and Growth นะคะ ร่วมสร้างความยั่งยืนและเติบโตไปด้วยกันค่ะ
เอ๊น้องยีนว่าแต่เล่มนี้มันมีคอลัมน์อะไรที่มันเด็ดๆบ้างครับ
คอลัมน์เด็ดๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคอลัมน์ Packaging Spotlight นะคะ ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับถังปุ๋ยหมักอินทรีย์ตาคู่ดินที่ได้รับรางวัลดีมาร์กว่าดียังไงเจ๋งแค่ไหนนะคะ สามารถดูได้จากคอลัมน์นี้ได้เลยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ เรื่องของ อี เอส จี อยากรู้เรื่อง อี เอส จี เปิดไปที่คอลัมน์ พี ดี เอ็น เอ กับบทสัมภาษณ์พี่บี้สุนทรค่ะ
พูดถึงเรื่อง อี เอส จี เนี่ย ตอนนี้เห็นในคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งชื่อคอลัมน์ Today for Tomorrow เนาะมีภาพของบูธกระดาษที่จัดอยู่ในงาน เอเปก ด้วย
เจ๋งมากๆเลยนะคะเนี่ยพี่ฮุยมันเป็นการต่อยอดแนวคิด Green Meeting นะคะ ที่การทำบูธจากกระดาษเนี่ยค่ะทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะนำมาใช้ซ้ำแล้วก็เกิดการรีไซเคิลได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้เนาะดีไซเนอร์ของเราอะนะครับก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ค่อนข้างเลิศมากจริงๆเนาะแทบจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารอบๆตัวเราที่เห็นอยู่ตอนนี้ทุกอย่างทำมาจากกระดาษหมดเลยอะ
บอกแล้วไงสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ A Lot ยังมีคอลัมน์อีกมากมายนะคะ ที่ให้ทั้งสาระความรู้ความบันเทิงด้วยค่ะ เอาละค่ะ อี พี นี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ โดยช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่คนเริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ ก็อยากให้ระมัดระวังรักษาสุขภาพกันให้ดี และถ้าเดินทางไปต่างประเทศก็เช็คระเบียบการเข้าประเทศให้ดีด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ
เขาดาวอะก็แค่เปลี่ยนปีแต่ถ้าคบกับเขาคนนี้ไม่มีวันเปลี่ยนใจนะจ๊ะ
เขาดาวน่ะคึกคัก แต่ถ้าเขาไม่รักก็ควรพอนะคะ
อืม
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ใน Alive อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ